สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ป้าสุอยู่สวนยางเด้อ มาเปิดสวนยางป้าสุภาพมาเปิดสวนยาง อันนี้สวนหน่อยมาเปิดมันค่ำแล้วล่ะแต่ว่าฝนมันหยุดเขาก็หยุดตกเลยมาเปิดให้มันแล้ว สองมีดแล้ว อันนี้มีดที่สาม ฝนตกตั้งห้ามื้อบ่ได้กรีดยางบ่ได้เฮ็ดหยังเลย อืม อืม พามาชมวิว อันนี้เป็นภูเขา อืมภูเขางามงาม เห็นไหมพี่น้อง มันซูมมาได้ มันจะเป็นภูเขา ภูเขาข้างหลังก็จะเป็นป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดแล้วนี่บ่แม่นของป้าสุดอกจ้ะของผู้อื่น <laughs> ของเขาไม่ใช่ของป้าสุ ของเขาเนี่ย ส่วนข้าวโพดนี่เป็นของเขาไม่ใช่ของป้าสุหรอก อืม อันนี้ อันนี้จะเป็นของป้าสุนี่สวนยาง อืม มันก็จะมืดๆหน่อยมันค่ำแล้วเนาะ มันจะห้าโมงหกโมงแล้วบ่เนี่ย นั่นแหละนี่ อันนี้เป็นถั่วเหลือง ถั่วเหลืองหรือหรือถั่วเขียวไม่รู้เนี่ย นี่นะ โดนฝนกำลังงามเลย งามงามเลยพี่น้อง งามมากถั่วนะ มันอยู่บนเขาเนาะ ดินแบบนี้นะมันปลูก ถ้าปลูกถั่ว ปลูกข้าวโพด ปลูกอ้อย มันก็จะงาม จ้ะ บรรยากาศก็ดีอยู่ เสียอย่างเดียวพี่น้อง ยุงเยอะ เปิดหน้ายางเมื่อกี้ต้องเอาอะไร เอายากันยุงแขวนแอว มันมาแขวนว่าได้จ้ะ ยุงเยอะ เยอะมาก วันนี้โทรมหน่อยนะ เหนื่อย มากรีดยางเข้าสวน <laughs> ห้าวันของก็ไม่ได้ขาย ยางก็ไม่ได้กรีด มีแต่กินกับนอน ห้าวัน เนี่ยวันที่ห้าเพิ่งหยุดตก ตั้งแต่เช้ามาประมาณถึงบ่ายสองยังปล่อยๆอยู่ ออกจากบ้านไม่ได้ กรีดยางมาเปิดยางก็ไม่ได้เพราะอะไร ต้นยางมันเปียกแล้วมันเปิดไม่ได้พี่น้อง มันเปิดไม่ได้ ฝากช่อง สุนันท์ ชาแนลในเด้อจ้ะ ช่องปะสุสุนันท์ ชาแนลฝากหน่อยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ สุนันท์ ชาแนลหน่อยเด้อจ้ะ เน็ตมันบ่ดี ก็เลยถ่ายวิดีโอให้มึงเนี่ย อยู่ข้างหลัง จ้ะ บรรยากาศดีอยู่ดอกแต่ว่ามันหึงยุ่งหลาย มีหอดปลาหน่อไม้ ปลาหยัง กรีดยางไปเนาะน้ำต้นยางเนาะมันมีห้อยแล่นเนาะ รู้จักว่าแล่นพี่น้อง สัตว์อนุรักษ์ มันป่ามันสมบูรณ์เนาะมันขึ้นต้นไม้ ยางอันย่อยลงมา เมื่อกี้นี่ก็มีคนมาครัวพาหมามา เพราะว่ายามมื้อแลงจั่งซี้มัน มีอันนั้นเนาะ มีไก่ป่า มีหยังแบบนี้นะ จะเป็นสัตว์อนุรักษ์เพิ่นได้หรอ เราอย่าไปต้องสัตว์อนุรักษ์เพิ่น <laughs> รู้ น้องเป็นภูเขา ป่าใหญ่อั่นโอ้ยมืดเนาะ มืดอีกแล้ว ป่าใหญ่หั่น กรีด กรีดมืออื่นเช้าอีก กรีดอีกสองมือมีดก็เก็บได้ อันนี้มันอยู่ในแกมป่าเนาะ อาทิตย์ก่อนนะมาถางป่าตัดหญ้า เนี่ย ยังหน่อยอยู่เนี่ยมาเปิดเนาะ น้ำยาง สองมีดแล้วยางเปิดไหมมันก็จะประมาณนี้ล่ะ เห็นบ่ ที่จริงนะกรีดยางมันต้องกรีดยามมื้อเช้าคันเราเปิดหน้ายางเปิดยามใดก็ได้เอาที่เราสะดวกเราว่าง เราก็มากรีดไว้ กรีดเอาหน้ายางเอาน้ำยาง ประมาณ อาทิตย์หรือสองอาทิตย์ มันถึงจะออกดี น้ำยางนะ จ้ะ ขึ้นไปทั้งเทิงนั่นก็ที่ทางขึ้นไปบ้าน ที่เป็นถนนไปทะลุไปเป็นถนนลาดยาง สวนยางอีกสวนหนึ่งก็จะติดถนนลาดยาง แล้วก็แม่นบ้าน บ้านสวนต้องไปนอนอยู่นั่นบ่ไหว ที่แรกนะว่าสิมาเฮ็ดกระต๊อบไว้กลางนี่บ่กล้าย่าน <laughs> ย่านเนาะมันมันอยู่ในเขาในภู มันสิบ่เป็นตาย้านดอกมันแปลนแปลนแล้วล่ะเป็นบางส่วน แต่ว่าคนมาหาอยากหากิน คนมาหาอยากหากิน อันนี้จะเป็นป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพด อันนี้ก็ของเขา ไม่ใช่ของป้าตู่เด้อ อันนี้ก็ของเพิ่น ดูจะมีหน่อไม้ไร่ นี่เป็นป่าหน่อไม้ไร่เอาลงไปนี่ คันฝนแรงๆบ่อึดแต่สิกินดามสิกินวะ หากินซื่อๆเนาะพอได้กินอยู่หน่อไม้ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเนาะมึงวิว มันก็จะเย็นดีอยู่ดอกพี่น้องนี่นะ อากาศก็เย็นดีลมโกกดีเนาะมันโล่ง โอ้ยยุงก็หลาย ยามมื้อเช้า ก็จะตื่นประมาณ ประมาณ ตีสองหรือตีสาม เพราะว่ามันกรีดหลายป่าเนาะสองป่า อันนี้ป่าหน่อยเป็นป่าที่สามมันอยู่คนละหม่องกระจัดกระจัด มันมาอยู่ร่วมกัน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่รับชม คลิปป้าสุนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย วันหน้าถ่ายให้ดูใหม่นะคะ